นี่พี่น้อง คราวเดียวเฮาสิมาเก็บเห็ดจ้ะมื้อนี้ นี่จ้ะ ทีมงานเฮา จั่งใดก็ไปติดตามกันจ้ะ ว่าเฮาสิได้เห็ดน้อยเห็ดหลายมื้อนี้ ไปกันเลยจ้า เห็ดจ้ะพี่น้องมื้อนี้ พ้อเห็ดดอกไค นี่เห็ดดอกไคแล้วจ้ะพี่น้อง เบิ่งจ้ะ เอ้ย งามครับพี่น้อง เบิ่ง สองดอกนี่พี่น้อง จุ่มงามๆ จ้ะ จิ้มมาแล้วจ้ะพี่น้อง นี่หัวแต่เข้าป่านะพี่น้อง ใส่ตาเนี่ย ใส่ตากับพ่อเมียจ้ะ นี่จ้ะ เอาอีกดอกหนึ่งจ้ะ จ้ะพี่น้อง งามครับ จะมีฮอดใบไม้ติด โอ้ หากันต่อจ้ะ ฝนกำลัง ฝนลงเม็ดหัวแต่แล้วจ้ะพี่น้อง เนี่ยหากันต่อแล้วจ้ะ พ้อเห็ดดอกไคเหลืองหน่อยพี่น้อง มีดอกเดียว โอ้ย เหลืองอร่ามเลยพี่น้อง หายาวๆ จ้ะ หากันต่อจ้า จ้าพี่น้อง ยังมีดอกเนาะ ตะออ <laughs> พี่น้องเอ้ย ดินมันแห้งหลาย นี่หาเบิ่งทางบนจ้ะ นี่แหละเพิ่นพ้อไว้นะพี่น้อง โอ้ นี่จ้ะดอกนึง งามครับจ้ะ จีงามงามพี่น้อง โอ้ งามคักจ้ะ เพิ่นว่าเห็ดระโงกกับเห็ดเถาไคกำลังออกแล้วพี่น้อง แต่ว่าเห็ดระโงกบ่ทันได้เห็นจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวไปหากันต่อจ้า นี่พี่น้อง อู้ย เอ้ย กี่งามพี่น้อง กี่งาม ใส่ตาได้ไหม โอ้ ไปจ้ะ ไป ฝนตกกัน กำลังพอซุ่มๆ พี่น้อง แต่ว่ายุงหลายหลายๆ ลองไปหาเรื่อยๆ จ้ะ มาพ้ออีกแล้วพี่น้อง นี่จ้ะ บานแล้ว <laughs> โอเค เออ ฝนลงมากันหลายแน่เลยจ้ะ ยังหากันต่อไปเรื่อยๆ จ้ะพี่น้อง โอ้ย โอ้ย พุ่นจ้ะ บานบักใหญ่เลยพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง กลางเดิ่นเลย เอ้ย งามคักจ้ะ เอาแตะบานนะพี่น้องเนาะ หากันต่อจ้า นี่จ้ะพี่น้อง พ้อเห็ดปวกเลือดพะนะ ว่า
ปวกแดง
ปวกแดงนี่จ้ะ โอ้ เป็นพี่น้อง นี่จ้ะ มาใส่ตาแม่ มันเป็นดอกๆ สิ โอ้ อันนี้เฒ่าแล้ว ดอกหนึ่งจ้ะ มันจังโพนเลย งามอยู่พี่น้อง นี่จ้ะ หากันต่อจ้ะ จ้ะพี่น้อง ทางนั้น มันเป็นไง ถ้าเป็นหมู่นะจ้ะพี่น้อง จ้ะ โอ้ กำลังออกแล้วพี่น้อง นี่จ้ะ หาต่อจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง กีงามๆ พี่น้อง เป็นจูม เนี่ย นี่จ้ะ ได้ ใส่ตาจ้ะ หากันต่อจ้ะ มีทั้งจูมทั้งกีอยู่จ้ะพี่น้อง มันกำลังเริ่มขึ้น เห็ดปวกเลือดนี่หนูบ่ได้พ้อมาหลายปีแล้วพี่น้อง ได้สามสี่ดอกอยู่ดอก มันต้องเบิ่งดีนะจ้ะ มันเกิดติดดินโพดเพิ่นบ่อน ขายาวคือจั่งอันนั้น เห็ดปวกมัน จริงเห็ดปวกตาบ ว่ามาพ้อเห็ดปวกพี่น้อง นั่นจ้ะ ดอกเห็ดปวก เอาแม่เขามาจิ้มได้บ่แม่ ให้พี่น้องเบิ่ง ถ่ายพี่น้องเบิ่ง เห็ดปวกขาวจ้ะ ท่านนี่มีหมู่แล้วพี่น้อง หัวตะขึ้นจะได้บ่เริ่มขึ้นจ้ะ โอ้ เข้าตาได้ยาย ไปหากันต่อจ้ะพี่น้อง มันนั่น เห็ดปวกมันก็มีประปรายอะพี่น้อง แต่ว่ามันทันได้ฮอดหน้ามันคัก แต่ว่าเพิ่นว่าเห็ดเขาไคกับเห็ดระโงกมันกำลังเริ่มออกซั่นเด้ เลยพากันมาเบิ่งจักหน่อย เดี๋ยวไปหากันต่อจ้า พ้ออีกแล้วพี่น้อง เห็ดเขาไคจ้ะ สองบาน เบิ่งพี่น้อง ม่วนย่างไกลไปแล้วเด้อจ้า <laughs> กลับมาอีก กลับมาอีก นี่จ้ะ อันนี้น้องเพิ่นซะได้บ่ งามๆ พี่น้อง เอ้ย นี่จ้ะ ในตา ไปเรื่อยๆ จ้า มันซุ่มๆ ดอกพี่น้อง เคลียร์ก็สิเคลียร์ให้มันเปียก มันจืด พี่น้องมาพ้อเห็ดปวกจ้ะ นี่จ้ะ มีอยู่ดอกหนึ่งใช่บ่พี่น้อง ข้างทาง โอ้ย ขึ้นอยู่โขดหินเลยพี่น้องเบิ่ง ภูเขาแล้วพี่น้อง จ้ะ อันนี้หมู่เพิ่นเนาะพี่น้อง ตะเอะ ดอกน้อยๆ พี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ ไข่เหลืองอะไรบ่พี่น้อง บานใหญ่ๆ พี่น้อง จ้ะ ใส่ตาน่ะ หากันต่อจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง เห็ดไข่เหลืองมันเป็นหมู่ แต่ว่าหั่น โอ้ยเนาะ เบิ่ง เบิ่ง ดอกบ่ใหญ่ปานใดเด้พี่น้อง สามดอก หากันต่อจ้า ฝนตกหลาย ย่างขึ้นเขา มันเมื่อย จ้าพี่น้อง นี่ก็เป็นผลงานของเฮาเด้อจ้ามื้อนี้ เห็ดดอกไคมีแต่ดอกงามๆ จ้ะพี่น้อง เออ แม่นจ้ะ เห็ดดอกไคหน้าแหล่ไง กีตะมุตะมินะพี่น้อง งามๆ จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนูเด้อจ้า แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า